พระวรสารโดยท่านบุญยร ชายคนหนึ่งจากกลุ่มชาวฟาริสีชื่อนิโคเดมัส เป็นหัวหน้าคนหนึ่งของชาวยิว เขามาเฝ้าพระเยซูเจ้าตอนกลางคืนทูลว่า รับบี พวกเรารู้ว่าท่านเป็นอาจารย์ที่มาจากพระเจ้า เพราะไม่มีใครทำเครื่องมหัศจรรย์อย่างที่ท่านทำได้ นอกจากพระเจ้าจะสถิตกับเขา พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ไม่มีใครเห็นพระอาณาจักรของพระเจ้า ถ้าเขาไม่ได้เกิดใหม่ นิโคเดมัสทูลถามว่า คนชราแล้วจะเกิดใหม่ได้อย่างไรกัน เขาจะเข้าไปในครรภ์มารดาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเกิดใหม่ได้หรือ พระเยซูเจ้าตอบว่า พระเยซูเจ้าทรงตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ไม่มีใครเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า ถ้าเขาไม่ได้เกิดจากน้ำและพระจิตเจ้า สิ่งใดที่เกิดจากเนื้อหนังย่อมเป็นเนื้อหนัง สิ่งใดที่เกิดจากพระจิตเจ้าย่อมเป็นจิต อย่าประหลาดใจถ้าเราบอกท่านว่า ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องเกิดใหม่จากเบื้องบน ลมย่อมพัด ลมย่อมพัดไปในที่ที่ลมต้องการ ท่านได้ยินเสียงลมพัดแต่ไม่รู้ว่าลมพัดมาจากไหน และจะพัดไปไหน ทุกคนที่เกิดจากพระจิตเจ้าก็เป็นเช่นนี้ ข้อคิดจากพระวรสาร ในบทอ่านแรกวันนี้ ผู้เขียนพยายามชี้ให้เราเห็นว่า กลุ่มคริสตชนเป็นชุมชนของบรรดาผู้มีความเชื่อ ซึ่งปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะแบ่งปันความเชื่อของตน แม้ต้องเผชิญหน้ากับคำขู่ แม้ต้องเผชิญหน้ากับคำข่มขู่ เอาชีวิตจากศัตรูก็ตาม ผู้เขียนยังชี้ให้เห็นอีกว่า พวกเขาเป็นกลุ่มชนแห่งการอธิษฐานภาวนา พวกเขาปล่อยให้พระจิตเจ้านำทาง ทั้งในคำอธิษฐานภาวนาและชีวิตของพวกเขา ชีวิตของกลุ่มคริสตชนสมัยแรกเป็นพิมพ์เขียวสำหรับชีวิตของมนุษย์ สำหรับชีวิตของชุมชนศิษย์พระคริสต์ในปัจจุบันด้วย เราจึงต้องพยายามสุดความสามารถที่จะดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับแนวปฏิบัติที่บรรพบุรุษแห่งความเชื่อของเราได้วางไว้สำหรับเราทุกคนให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพื่อเราจะกลายเป็นชุมชนศิษย์พระคริสต์ที่แท้จริงเหมือนพวกเขาเหล่านั้น